อ้าวพี่แชมป์ลูกค้าในแก๊งว่ะพี่
เออลูกค้าในแก๊ง วันหยุดของหลาย ๆ ท่าน แต่ร้านเราไม่หยุดนะ เพราะว่า
ร้านเราไม่หยุด
เราเป็นห่วงเรื่องการทำรถของพวกท่านทุกคนที่หยุดงานวันอาทิตย์ วันธรรมดาก็จะโดดงานมาก็กลัวเจ้านายว่านี่ไงครับวันอาทิตย์ก็แวะมาร้านผมได้เลย กับนี่ครับ Mazda สอง ตัวนี้ครับผมนี่โช้คเดิมครับ อันนี้ชุดใหม่นะ Silver Neomax One ก็ตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านเลยล่ะ ผมบอกไว้เลยว่าโช้คชุดนี้ราคานะ ไม่ถึง สองหมื่น หรือว่า สองหมื่น มีทอนนั่นแหละ ก็เป็น strut ปรับเกลียว ปรับความนุ่มความหนืดได้ สามสิบ ระดับนะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำด้วยสไลด์กระบอกเอา ถ้าข้างหลังก็จะเป็นสไลด์กระบอกที่ถ้วยนะครับ สไลด์กระบอกที่ถ้วยนะ อยากได้สูงก็สไลด์ขึ้นสุด แต่สเปคของเขาเลยนะ ติดตั้งแล้วถึงจะปรับสูงสุดก็โหลดจาก standard หนึ่งนิ้ว แน่นอนหรือสองเซนครึ่ง อันไหนดูน้อยดูมากกว่ากัน ระหว่าง หนึ่ง นิ้วกับสองเซนครึ่งจริงๆแล้วมันเท่ากันนะ
สองนิ้ว กับสองเซนครึ่ง
ครับผมก็เดี๋ยวให้ช่างติดตั้งนี่นี่หรือบอกนี่ปรับง่ายนะนี่ปรับตรงนี้เลยนี่เบ้าวนข้างหลังนะ ปรับความนุ่มความหนืดตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนต้นหน้าก็ปรับตรงนี้นี่ครับอ่าเดี๋ยวให้ช่างติดตั้งแล้วตั้งศูนย์ลองรถให้ลูกค้า เป็นอันจบหนึ่ง คันเรียบร้อย ฝากเพจร้าน KC Racing Facebook KC Racing YouTube TikTok ไอ จี ของ KC Racing นะครับ อยากจะรออยากจะเฟี้ยวเลี้ยวมา เค ซี
Yeah, you got one too. And I'm calling you out. I need you. Cause I, I just wanna know you're there right there when I'm all alone. 'Cause I, I just wanna know you're there right there. When I stare up at the stars, I can feel your heart beating like a drum, but dum dum dum, but dum dum, but dum dum dum. Even a man on the moon needs some.